รวมความว่าคิดตามความเป็นจริงว่าคนเราทุกคนก็ดีสัตว์ก็ตาม มีความรักชีวิตเหมือนกันหมด ชีวิตของเราเราก็รักชีวิตของเขาเขาก็รัก ในเมื่อเรารักชีวิตของเราเขารักชีวิตของเขา เราก็ไม่ควรจะทำร้ายเขา ไม่ควรจะฆ่าเขา ถ้าเราฆ่าเขาเราก็เป็นคนมีโทษ โทษปาณาติบาตยกตัวอย่างให้ทราบอย่างอาตมาเป็นต้น เห็นไหมป่วยตลอดชาติ เนี่ยป่วยทุกวันไม่ใช่ป่วยเฉพาะเดือนนะ ป่วยจนทั้งทนไม่ไหวต้องเข้าโรงพยาบาล ที่คอยังไม่ดี เพราะอะไรเพราะว่าชาติก่อนทำปาณาติบาตไว้มาก ความจริงจะว่าปาณาติบาตเฉยๆก็ไม่ได้นะ คนที่บาตก็มีใช่ไหมฆ่าคน ฆ่าควายฆ่างัวฆ่าหมู ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปลา เพราะอะไร เพราะบางชาติเป็นแม่ทัพ ต้องยกทัพให้คนไปรบกัน คนพันคนกินข้าวพันคำ ข้าวพันคำนี่ปลากี่ตัว ใช่ไหม คนละคำนะถ้าคนละหลายคำล่ะ ฉะนั้นการรบทัพจับศึกต้องฆ่าสัตว์มาก ไอ้บาปตัวนี้ก็ตามมา ถึงชาตินี้ ให้ไปอยู่อาจารย์มันก็ไม่ไป มันบอกไม่ใช่คู่ปรับกันใช่ไหม ก็เลยล่อฉันงอมแงมไปเลย นี่โทษปาณาติบาตโทษอทินนาทาน โทษอทินนาทานข้อนี้ทำให้ทรัพย์สินเสียหายเช่นไฟไหม้บ้านบ้าง ลมพัดให้บ้านพังบ้าง น้ำท่วมบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็โทษกาเมสุมิจฉาจาร ผลที่เราจะได้รับก็คือคนในปกครองว่ายากสอนยาก ดื้อด้านไม่อยู่ในโอวาท นี่โทษมุสาวาท ถ้ามันตามมา เราพูดตามความเป็นจริง แต่ไม่มีใครเขาเชื่อ เราพูดดีแสนดีแต่ไม่มีใครอยากฟัง เขาไม่ชอบใจในคำพูด นี่โทษการดื่มสุราเมรัย ถ้าน้อย เกิดมาชาติใหม่เป็นคนปวดหัวง่าย ปวดหัวบ่อยๆ ถ้าอย่างกลางเป็นโรคเส้นประสาท อย่างมากบ้า รวมความศีลห้าประการนี้คุม เหตุห้าประการคุมเหตุได้ห้าประการนี้ไว้ ถ้าเรารักษาได้ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัย ว่าสิ่งที่ทำมาแล้วมันมาก ฆ่าสัตว์ก็นับไปโทษอาจารย์นับได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่ได้นับไปใช่ไหม เคยขโมยเขาไหม ไม่เคยเลย
ตอนเด็กๆเคยแต่ตอนโตไม่เคย
อ๋อ เด็กอายุเท่าไหร่
เด็กประมาณสัก6-7 ขวบ
นี่เด็ก60-70ที่เราเด็ก60-70ขโมย ไอ้นี่เป็นเหตุก็เป็นการเหตุเป็นเหตุร้ายอย่างหนึ่ง ท่านไอ้บาปทุกอย่างที่เราทำทั้งหมด เว้นไว้แต่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระเจ้าให้ห่อพระโลหิต เขาทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกกัน ถ้าสี่อย่างนี้ถ้าเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ไม่มีบุญอะไรจะคุ้มครองได้ต้องลงนรก นอกจากสี่อย่างนี้แล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะลงโทษเราได้ที่เราเป็นพระโสดาบัน